สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ Real Motion คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตแบบบ้าน Smart Home ใหม่จาก H.cape Serene บางนาวงแหวน โครงการบ้านเดี่ยวบนถนนสุขาภิบาล สอง ใช้เวลา ห้า นาทีถึงวงแหวนรอบนอก และไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วยนะครับ โดยทางโครงการเพิ่งจะเปิดตัวแบบบ้าน type ใหม่ที่มีชื่อว่า Symphonic มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบสอง ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง สามถึงสี่ คน ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ครับ จุดเด่นของแบบบ้าน Symphonic คือ ที่นี่เขาจะปลูกบ้านกว้างเต็มพื้นที่ดิน เน้นพื้นที่การใช้สอยภายในให้ได้ใช้งานกันอย่างเต็มที่ และอีกจุดหนึ่งคือ ห้องนอนทุกห้องจะมีห้องน้ำเป็นของตัวเอง ช่วยเรื่องความเป็นส่วนตัว และไม่ต้องแย่งการใช้งานอีกด้วยนะครับ บ้านในโครงการนี้จะมีระบบ Smart Home Automation จาก Schneider ที่ทำให้เราสามารถควบคุมการเปิดปิดไฟและแอร์ผ่านมือถือของเราได้เลย ด้านระบบรักษาความปลอดภัยเอง ที่นี่ก็จะมีทั้ง ซี ซี ที วี และ Magnetic Sensor ที่จะอยู่บริเวณประตูหน้าต่าง ซึ่งเวลาสัญญาณดัง เราก็สามารถรับรู้ได้ผ่านมือถือของเราเช่นกัน และที่สำคัญที่นี่ยังรองรับการติดตั้ง อี วี Charger อีกด้วย ใครที่มีรถยนต์ไฟฟ้าก็น่าจะถูกใจในส่วนนี้นะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตแบบบ้านใหม่จากโครงการ H.cape Serene บางนาวงแหวน หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปชมบ้านตัวอย่างได้ที่โครงการได้เลยนะครับ ซึ่งที่ตั้งโครงการก็จะอยู่ตามลิงก์ที่ทีมงานใส่ไว้ใต้ description นี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ